สวัสดีครับพี่น้อง มือนี้นะครับ ทีมงานสามแม่เราเฮา มีงานมีงานแหละงานทีมอีกแล้วแม่นบ่
งานงานทีม
งาน นี่ละงานสามแม่เรานี่ละสามคนสามพนอนี่แหละพี่น้อง มือนี้นะครับเขาก็เป็นถ่ายแบบของแบรนด์ดานิกแล้วก็ไลฟ์สดของแบรนด์ดานิกนะครับก็มีน้องยูริ นะครับแล้วก็น้องพญาเซิงโอ้น้องกองวายุนะครับ ยูริวันนี้จะแต่งตัวแบบไหนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวยูริ
ต้องรอดุนนะครับผม
ต้องรอลุ้นออกครับผม
แม่นครับ
<laughs> กินเขาไป
คนเนี่ยคุณอยากแต่งแบบไหนคุณอยากแต่งสนพ่อแม่อยู่บ่เป็นสนท่านแม่
ฮะ
ฮะ
สุนทรเมียสันนี่อยู่ติดสุนทรเมียก็นี่แต่สุนทรภู
แล้วมีผัวก็ต้องมีแม่ต่อ
ผู้ว่าเป็นผู้
แต่งแล้ว
เขาสิว่าตกภาษาไทยดิ
แล้วภาษาบ้านผมว่าท่อนพ่อนผู้ด้วยนะ เจ้าเป็นสนท่อนแม่ซะ
บัว ยูริ กินเขาไป
เดี๋ยวกำลังสั่งเขามาครับ
เตี๋ย
แม่นครับ
เป็นในมาตรเสาร์มื้อนี้จักโมง
อันมาฮอดประมาณ แปดโมงห้าห้าสิบกว่านี่นะครับ
โอ้นะครับนัดเก้าโมงถือว่าตรงเวลาอยู่ครับ
ครับ
อันนี้ก็มาถึง แปดโมงห้าสิบพี่น้อง อันนี้เดี๋ยวพญาเซอร์มากแต่จะโมงนี่
ผมมาตั้งแต่ตีหาวมาถ่าย
โอ้นัดเก้าโมงมาแต่ตีห้า ปาด เพราะว่าบ่ได้นอน
นอน
ตี โอเคครับพี่น้องมื้อนี้ฝากผลงานของพวกเราทีมงานสามแม่เราด้วยนะครับบ๊ายบายโอ้
ฝากกันผลงานอะไรเลย อัน มักเบารุ่นใหญ่ครับ
โอ้
เพลงนี้กำลังมา
ลองเก็บสมัครสาวใหญ่วะ โอเคครับพี่น้องบ๊ายบาย
ไปไป
ไลฟ์ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะอ่ะใครที่ตอนนี้มีคำถามอะไรสามารถถามได้นะ เช่นถามตัว booster ถามสบู่หรือว่าถามแอมพูแต่ว่าตอนนี้แอมพูเหลือไม่เยอะแล้วค่ะแอมพูใกล้จะหมดแล้วนะคะ วิธีการใช้ให้ถูกวิธีที่เห็นผลเร็วนะคะ ก็ให้ฟอกทิ้งไว้หนึ่งถึงสามนาที หรือบางคนอาจจะยาวถึงห้านาทีก็ได้ ถ้าแบบไหว ถ้าไปถึง
มองหน้าพี่โอไว้
สั่งแล้วค่ะสบู่
มันตลก
สครับหนึ่ง
จะเด้งหัวบอก
แล้วลูกค้าเนี่ยซื้อที่เหมยก็ได้
เออ เอาข้าง
ซื้อเหมือนที่เหมยก็ได้นะคะ ลูกค้าเพราะว่าถ้าซื้อเป็นชิ้นเดียวลูกค้าจะรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้ม แต่วันนี้แค่คูปองส่งฟรีก็คุ้มแล้วนะ ค่าส่งวันนี้ห้าสิบเก้าบาทต่อกล่อง
ตอนนี้นะครับผมหนึ่งกล่องมีห้าก้อนนะแม่นะรีบกดไปได้เลย
จ่ายค่าส่งนะคะซื้อชิ้นเดียวสองชิ้นสามชิ้นเราส่งฟรีให้หมดนะคะ ลูกค้าโอนได้ปลายทางได้นะคะทุกคนสามารถเลือกได้เลยว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะ
เดี๋ยวจะถ่ายขาลงให้ดู
ซื้อหนึ่งได้ห้าซื้อสองได้สิบค่ะทุกคนค่ะใครค่อย
โอ้ยวันนี้ดานิก มีอะไรพร้อมส่งบ้างเนี่ย
ฮะ อะไร
มีอะไรพร้อมส่งบ้างเนี่ย มันมีส่ง
ชอบอะปกติ
ทำไมทำไมของมันหมด
ถ้าเป็น
โอเคครับผม
ทั้งออฟฟิศเลยล่ะ
ความแบบ
อะไรนะ
ทำไมของมันหมดทั้งออฟฟิศเลยล่ะ มีอะไรพร้อมส่งบ้างเนี่ย
ผิวกระจ่างใสและมากนะคะ
เห็นครูโอ้ยเห็นอีกแล้ว
ครั้งแรก
เอ้าเจ้าก็อย่าสะจอบเมืองคักหลายก็เสียวให้เบิ่งอยู่ดอก
ผิวออร่า
กดก่อน
ดำจางลงนะคะรอยแผลเป็นก็จางลงด้วยฉะนั้นใครที่ชอบความแบบขาวเนียนใส
เออ
เอาไปลองใช้ดูนะคะทุกคน ผิวไม่แห้งค่ะแล้วหนึ่งบล็อกได้ห้าก้อนสามสิบเอ็ดบาทราคาตกก้อนละแค่สามสิบเอ็ดบาท
นี่
ว้ายความ
โอ้ย
นะคะ อะไรคะเอาแก้วกาแฟให้พี่ด้วยหน่อยค่ะ
แก้วพี่บุ๋มแก้วนั่นแหละ
สั่งสบู่สองกล่องเลยค่ะขอบคุณค่ะนี่อยากให้ยูริออกกล้องมากเลยนะอยากให้ทุกคนออกกล้องหมดแหละแต่ออกไม่ได้
ใช่ แต่ออกไม่ได้ ได้ออกได้แต่เสียง
ออกได้แต่เสียง
เดี๋ยวค่ายสิปั๊บข่อย
ใช่กล้องก็ยังออกกล้องไม่ได้นะทุกคนออกกล้องยังไม่ได้
ค่ายก็สิปั๊บไม้ข่อยแม่ได้ฟังแต่เสียงเนาะกล้องเนาะ เอาล้ออะไรอีหยังอยู่น่ะ ล้ออะไรตอนไหนเนี่ย
ได้แค่นี้นะครับ
สั่งสบู่แล้วสักพักขอบคุณค่ะใครกดสั่งแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ยูริถึงเจ็ดยังสิบหกหรือสิบเจ็ดยัง
ฮะ อะไร
ใกล้ใกล้สิบเจ็ด
เดือนไหน
ปีใหม่มกรา
ปีใหม่แสดงว่าตอนนี้ยังสิบหกอยู่
ใช่ครับ
สิบหกอยู่ยังไม่ได้
อืม เห็นครูหล่อมากคะนะ
ทำไมเห็นแล้วล่ะ
บอก บอกแล้วบอกแล้วว่าบอกแล้วว่าแม่แม่สิได้พ่อกับครูชินจังเวอร์ชันใหม่
สบู่ล้างหน้าจะเน้นเรื่องหน้ากระจ่างใสค่ะทำความสะอาดรูขุมขนใครที่รูขุมขนกว้างหรือว่าเป็น
ปาดเดี๋ยว
แอน
เรื้อรังนะคะ
เบรกแจ็คชั่วโมงสองชั่วโมงในเด้อครับเดี๋ยวเอาหนานี่ไปยังเส้นทันเลย สิกลับมาเห็นงานเห็นไหมดอก
ล็อกไว้เนี่ยล็อกถ่ายล็อกลุกตัวเองไว้
ใคร
ยูริถ่ายสายยูริถ่าย
ใครยังไม่ได้ เนี่ยน้องนั่งอยู่ข้างเลย
พี่แปมใส่หมวก อ๋อบอกว่าพูดได้ปะ
ไม่ได้อยู่ใกล้
ให้น้องส่งเสียงเอามามี
ฮะ
ให้ส่งเสียงเอา
ไม่ต้องส่งก็ได้น้องคุยกับน้องอยู่
นะครับผม หนึ่งกล่องห้าก้อนนะรีบกดนะครับผมรีบกดร้อยร้อยเอ่อ ห้าสิบเก้าบาท เยี่ยงก็
ไม่เห็น
ล่าสุดคือทาอะไรให้อะไรให้คือจะเอาหมดเลยคือแบบ
ช่างเอาอะไรลงรองพื้นลงอะไรให้ก็จะเอาหมดเลยเพราะว่าแบบมันเข้ากับตัวเองมาก
<laughs> เอาจะได้ลองดูอะไรใหม่ๆไง อะไรนะคะ
บอกว่าไม่เคยฟังเพลงที่
ปกติเนี่ยคือเดินตลาดด้วยเนาะ
อิเลีย วันนั้นเกิดเลยลูก
เราไง
อ๋อน้องยังไม่เกิด
หนูก็หนูก็ไม่เคยฟังหนูเคยฟังโอ้ ก็ที่
ฤดูที่ฉันเหงา
เสียงก็เลยได้
ฤดูที่ฉันเหงาออกปีไหน เราเกิดหรือยังครับ <laughs> เราเกิดแล้วเนี่ยเนาะฤดูที่ฉันเหงานะเราเกิดแล้วพวกเธอยังเด็กๆอยู่
ฟังสิบล้านรอบเลย สองห้าห้าหนึ่งใช่ไหม
เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะครับนะหนึ่งกล่องแบบนี้นะครับนี่กล่องใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็อันเนี้ยสามารถที่จะอาบเช้าเย็นได้เลยเราแบบว่าเข้าแบบ คือคือจังสี่ขาน้องโอเคเนาะนะครับผม
ไม่ผิดปะ
เออ
ข้างหูก็ได้ไหม
เดี๋ยวผมเชเบิ้งกกขาน้องนะครับ
หูก็ได้ไหม
แป๊บหนึ่งเชเบิ้งกกขาสิรีวิวบอกแล้วว่า สิบอกแล้วว่าเพิ่นใส่อีหลี
จูโมงนี่ของแท้
เออ จูมงนี่ของแท้เลยคืออย่างนี้อ่ะเอากกยืดขาออกมาลูกยืดขาออกมา เออเบิ้ง นี่
ถ่ายถ่าย
เบิ้งนี่เออเห็นไหม
ถ่าย
คือแต่ก่อนเนี่ยขาน้องเนี่ยขาน้องเนี่ย มนกว่านี่เนาะแบบดำเลยอ่ะแบบเมียแบบ หมองอ่ะแต่ว่าตอนนี้คือดีขึ้นแต่ว่าที่แม่เห็นว่าหัวเข่าน้องอ่ะมันค้ำใช่ไหมเพราะว่ามันมีแผลเป็น เนี่ย
ว่าที่เกิดอุบัติเหตุมาใช่ไหมแสดงว่าหนักอยู่นะเนี่ยดูดูจาก
เออ เกิดอุบัติเหตุนี่อย่างมากตอนนั้น
ตอนนั้นรถล้มแล้วผมลากไปกับรถมันไถ
แว้นเหรอ
ว่าครับ
แว้นไหมเนี่ย
ขี่กับจุมงสองคนแล้วอันขี่คนละคันครับ
อ๋อ
แบบนี้ใช่ไหมแบบนอนแบบเสือหมอบ
ผมสิขี่ให้มันทันหรอก
อ๋อจีให้เกี่ยวกัน
ใช่ไหม
ว่าครับอันจุมงขี่ออกไปก่อน
เออ
ผมว่าสิขี่ให้เป็นไปหาจุมงแล้ว
เออ
สะบัดปึ๊บลงล้มลงเลยครับแล้วก็ลาก
อ๋อ ก็คือรถเฮาล่มแต่รถจูมงบ่ล่ม
แม่นครับแต่จุมงไปไกลแล้วครับว่าสิขี่ขี่ไปนำกันแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เหรอพนะ
นะครับผม
เสือหมอบเสือหมอบ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยที่แม่บอกว่าให้ให้ให้ลูกใช้ที่เข่าหน่อยนะครับผมเนี่ยเอาสองเข่าสองขางเลยน้องเป็นแผลเป็นทั้งคู นี่ครับ
แขนก็เป็นนะ
เออแขนกับเป็นนะครับเอาบิดบิดขาเนี่ยเห็นบ่
หน้าก็เป็นนะครับ
ฮะหน้าก็เป็นตรงไหน
ไหน
เย็บสองเข็มครับผม
อ๋อ
โอ้
ตอนจะดีลมตอนเท่าไหร่ตอนอายุเท่าไหร่
ตอน
มอใด
น่าจะ จำไม่ค่อยได้ครับประมาณ
ใช้แล้วต้องขัดทิ้งไว้ไหมคะเอ่อตัวนี้
ม มสองมสามครับ
อืมประมาณมสาม
ฟอกทิ้งไว้ประมาณสามนาทีแล้วค่อยล้างออก
อันนี้ก็มห้า
นะครับเนี่ย
กันแดดมาเดือน
ใช้ได้เลยนะครับอันนี้คือขาน้องอ่ะดีขึ้นแล้วแขนน้องก็ดีขึ้นนะครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าบางทีที่เราถ่ายถ่ายคลิปถ่ายรูปอ่ะ
โปรมานะคะ
มันเห็นเป็นดำๆตรงนี้อันนี้คือแผลเป็นหมดเลย
เก้าไว้
นะครับอันนี้เป็นแผลเป็นเนี่ยแผลเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า
สาม
ข้างนี้อีกเห็นเนาะ
เก้าเออป๊าป๊ามันจะมี
แม่นครับ
อืม
โปรมาห้า
ซอยเรื่องผิวกระจ่างใสได้นะครับผม นะครับผม
มึงแต่กูค่ะ
นะฮะ อะไรนะ
เดี๋ยวจะไปอ่านคอมเมนต์สิ
อะไรนะอ๋อเมืองแต่โกขากับมีแห้งโอ้ยเนาะ สะออนไหล กดก้อนให้เมืองกกขาแล้วก็กดก้อน
อ่านเอียง
นะครับแต่ว่าผิวน้องดีขึ้นเยอะจริงๆอันนี้คือ
จากวันแรกเนาะ
ก็เลยได้หยิบน้องอ่ะมาทำงานกับตัวสบู่ตัวนี้บ่อยคือบ่อยหน่อยแล้วก็อีกคนนึงอ่ะจูโมงคือจูโมงอ่ะจะใช้ตัวนี้กับสครับเนาะอ่าดูนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ชัดเจนหนักๆเลยสิเป็นจูโมงแต่ว่าด้วยความที่ว่ายูริจริงๆยูริเป็นคนพื้นผิวไม่ได้แบบ
ไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็นคนผิวเข้มผิวอะไรนะครับจริงๆแล้วแล้วแบบว่า ผิวน้องนี่ดีอยู่นะครับผมมันเนี่ยแค่ว่าต้องใส่
แต่ว่าขาดการดูแล
ขาดการดูแลขาดการอาบน้ำ
ขาดคน ดูแลหรือเปล่านะ
เออขาดคนดูแลมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลยแบบพอใส่สบู่ใส่ยังไปเสียมันก็เลยเกลี้ยงแต่เพียงแค่ว่าในส่วนของพวกรอยรอยแบบที่เป็นรอยแผลเป็นอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันจะ อาจจะแบบว่าไม่ได้แบบอันนั้นเพราะว่ามันเป็นชั้นลึกเนาะนะครับมันมันเป็นชั้นลึกไอตัวสบู่เนี่ยอาจจะจัดการตรงนี้ไม่ได้แต่ว่าในส่วนของความความเรียบความเนียนหรือว่าความกระจ่างใสอะสบู่ใช้ได้เลย
คนใส่
ฟอกทิ้งไว้ หนึ่งถึงสาม นาทีแล้วก็ล้างออกได้เลยนะครับผม
สามร้อยบาทลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออพอแล้วให้เมืองสำนี